วันนี้นะครับผมจะมาแจกลายแทงขุมทรัพย์แหล่งรวมโชคลาภซึ่งแต่ละราศีจะมี แหล่งขุมทรัพย์แหล่งโชคลาภที่มาของโชคลาภไม่เหมือนกันนะครับแบบคำที่เขาว่าไว้นะว่าอยู่ผิดที่สิบปีก็ไม่รวยราศีของคุณเนี่ยจะได้ โชคลาภได้ทรัพย์สินได้ขุมทรัพย์จากที่ไหนกดติดตามกดถูกใจแล้วเดี๋ยวมาฟังกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าลายแทงขุมทรัพย์ชุดนี้รวมถึงคำพยากรณ์จะมีผลนับตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปและลากยาวไปเพียงแค่สามสิบวันเท่านั้นนะครับอย่าไปใช้เกินนี้นะอ่าเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ราศีแรกก่อนเลยนะครับนั่นก็คือชาวราศีเมษนะครับสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยคุณจะได้โชคลาภหรือแหล่งขุมทรัพย์คุณเนี่ยจะอยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่นะผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนแก่นะครับจะนำโชคมาให้คุณรวมถึง บ้านที่เก่าแก่สิ่งของที่เก่าแก่โบราณวัตถุนะครับหรือบ้านโบราณ บ้านที่กำลังซ่อมแซมส่วนตัวเลขนำโชคที่คุณควรมองหาได้แก่เลขเจ็ด เลขเก้านะครับ แล้วไปต่อกับราศีที่สองนั่นก็คือราศี พฤษภนะครับ คนที่คุณแอบคิดพิศวาสแต่ไม่อาจมองข้ามศีลธรรมอีกทั้งคนแพรวพราวตาเจ้าชู้มีเสน่ห์ ใครที่คุณรู้สึกว่าคนเหล่านี้อยู่ใกล้ตัวคุณนะครับให้คุณมองหาเลขทะเบียนรถ เลขเบอร์มือถือ และเลขนำโชคของคุณได้แก่เลขหกและเลขแปด เลขเหล่านี้ครับจะเป็นเลขที่นำโชคมาให้แก่คุณนะครับเราไปกันต่อกับราศี เมถุนสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับเรียกได้ว่าเป็น ที่พึ่งแห่งตนนะเออโชคเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะครับจะอยู่ที่ตัวคุณเองนะรวมถึงบ้านพักที่อยู่อาศัยและบุพการีที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะครับให้มองหาเลขนำโชคได้แก่เลขหนึ่งและเลขสี่นะครับ อ่าไม่ให้เสียเวลาไปกันกี่ราศีเลยสามใช่ไหม เราไปกันต่อที่ราศีที่สี่นะครับกับราศี กรกฎ คู่แค้นแสนรัก คู่แข่งในสายงาน คนเคยหวานที่ยังฝังใจแม้ไม่อยากข้องเกี่ยวแต่ดันเหนียวให้ได้ทรัพย์ เลขที่เกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะเลขศูนย์และเลขห้านะครับ ถ้าคุณเห็นเลขเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับเขา นำมาเป็นเลขนำโชคของคุณนะครับรับรองว่าคุณจะได้ทรัพย์ในช่วงนี้นะครับกับคนเก่าๆเหล่านี้นะครับแม้ไม่อยากข้องเกี่ยวนะเออแต่ว่า ปฏิเสธทรัพย์ไม่ได้เอาไปก่อนละกันนะครับเอาไปกันต่อกับราศีที่หกนะครับนั่นก็คือราศี สิงห์นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยให้มองหาบ้านเรือนที่เคยอาศัย รถที่เคยขี่คู่กายไม่ว่าจะเป็นขี่ไปทำงานขับไปทำงานนะครับหรือแค่ใช้เล่นแต่เป็นรถที่แบบเรารู้สึกเราผูกพันนะครับรวมถึงที่สำคัญเลย คนรักที่คุณรู้สึกยังทวินหาและคิดถึงเขานะครับ สามสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เสริมกำลังให้คุณไขว่คว้าทรัพย์และเลขนำโชคและที่คุณควรมองหาได้แก่เลขสองและเลขเก้านะครับและนี่คือตัวเลขนำโชคของชาวราศีสิงห์ ไปกันต่อกับชาวราศีกันนะครับ สำหรับชาวราศีกันนะครับ เรียกได้ว่าชาวราศีนี้เนี่ยนะครับจะได้โชคลาภจากคนใกล้ตัวเพื่อนพี่น้องเออเพื่อนพี่น้องเนี่ยใช่หมดเลยนะเราสามารถแบบไปขอ จากเขาได้นะครับเขาเนี่ยแหละครับจะเป็นคนที่จะนำโชคมาให้คุณและอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่กำลังสูญเสียคนที่ประสบภัยประสบอุบัติเหตุนะครับ ไปขอเขานะครับคนเหล่านี้จะมี ตัวเลขมาให้คุณนะครับแต่เลขที่เกี่ยวข้องนะแล้วก็จะเป็นเลขนำโชคของคุณถ้าเขาบอกมาปุ๊บแล้วมันคล้องจองกับสองเลขนี้นะครับ จัดเลยนะครับนั่นก็คือเลขสามและเลขสี่นะครับซึ่งนี้ก็จะเป็นเลขนำโชคของชาวราศีกันไปกันต่อไปกันต่อนะครับกับราศีที่สิบ ชาวราศีตุลนั่นเองนะครับ สำหรับชาวราศีตุลนะครับจะได้โชคลาภจากคนรัก คู่ชีวิต ใบเซียมซี หรือใบเสร็จที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคการทำบุญใบอนุโมทนาบุญนะครับซึ่งเลขที่เกี่ยวข้องและเลขนำโชคของชาวราศีตุลนะครับได้แก่เลขหนึ่งและเลขเก้านะครับ มองหาเลขเหล่านี้นะครับนี่คือเลขนำโชคของคุณนะเออไปกันต่อกับราศี พิจิกนะครับพิจิกราศีที่สิบเอ็ดแล้วนะ อืมสำหรับชาวราศีพิจิกนะเรียกได้ว่าราศีนี้นะครับเป็นราศีที่ไม่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภมากที่สุดในบรรดาสิบสองราศีแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังมีลายแทงขุมทรัพย์ลายแทงโชคลาภให้อยู่นะครับนั่นก็คือคุณเนี่ยจะได้โชคลาภนะครับโชคหล่นทับจากบริวารบุตรหลานนะและเลขนำโชคที่คุณควรมองหาได้แก่เลขห้าและเลขหกนะครับไปกับราศีที่สิบสองนะครับกับราศี ธนูนะครับ ความเมตตาของผู้ใหญ่จะทำให้โชคนะครับรวมถึงให้มองหาโชคจากบ้านที่หรูหรารถหรูราคาแพงและที่สำคัญนะ รถพยาบาลรถฉุกเฉินที่บังเอิญผ่านสายตานะครับและเลขที่คุณควรมองหาได้แก่เลขหกและเลขสองนะครับนี่คือเลข นำโชคของชาวราศีธนูนะครับไปกันต่อกับชาวราศีมังกรนะครับเรียกได้ว่าพระศุกร์ปฐมเกณฑ์จะได้โชคลาภจากคนอื่นรวมถึงผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง ทางสายโลหิตนะครับ คนเหล่านี้เนี่ยจะมาเปิดหีบสมบัติให้กับคุณและเลขนำโชคที่คุณควรมองหาได้แก่เลขสามและเลขหกนะครับ ต่อมากับราศีกุมนะครับ ชาวราศีกุมเนี่ยจะได้ โชคลาภนะครับ จากบุญเก่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็น รวมถึงบุพการีหรือผู้ใหญ่ที่จากไป ถ้าคุณฝันเห็นบุคคลเหล่านี้นะครับ เขาจะกลับมาให้โชคลาภของคุณในช่วงนี้นะ และเลขที่เกี่ยวข้องได้แก่เลขห้าและเลขเก้านะครับ แล้วไปกันต่อกับราศีสุดท้ายนะ กับราศี มีนนะครับ สำหรับชาวราศีนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าเราไม่มีแผนที่ลายแทงขุมทรัพย์ให้นะ เพราะว่าราศีนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้โชคลาภมาแบบ ผุบผุบโผล่โผล่นะครับ ไม่มีแหล่งที่มาชัดเจนนะ แต่เลขนำโชคของคุณได้แก่เลขเจ็ดและเลขแปดนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นลายแทงขุมทรัพย์ แผนที่โชคลาภของทั้งสิบสองราศี และที่สำคัญนะผมต้องบอกก่อนว่า ถ้าคุณได้เลขเหล่านี้มาแล้วเนี่ย ก่อนเสี่ยงโชคนะครับ หรือก่อนนำเลขพวกนี้ไปต่อยอด ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานขอ ในแหล่งที่มาในสิ่งที่มาก่อนนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ จึงจะบังเกิดผลนะ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ผมจะพูดถึงเรื่องอะไรสายมูดูดวง ยังไงก็อย่าลืมรับชมนะครับ